เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง พี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชา
ประตูเอาตรงนี้ดิ ประตูนะเอาตรงนี้ แหมปล่อยให้ถึงประตูบ้าน
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรักด้วย วันนี้คนสวยแต่งชุด อะไร
ใครใครเป็นแม่ มามาต้องมาเจรจาแม่แม่เจรจา
ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชาย เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง พี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรรู้จักขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่น เพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้อง ประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทาง เข้าไปหานวลนาง แม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอาย พี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชาย เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง พี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ ที่เป็นชายชาตรีควรรู้จักขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทอง
หนึ่งสองสามสี่
สร้างใหม่
สี่เก้า
จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้พบกันมา
เออขอเชิญพิธีกรเราไปด้านนี้เลยนะครับ
ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องที่มาตรองคิดดูมันอกสูแก่ใจ พี่เป็น
เอ่อต้นอ้อยเอาไปปลูกหลังบ้านเลยนะครับต้นอ้อย
ผมเนาะพ่อแม่ เขาตอกดอกไม้
แล้วผ้าขาวห่อเงินไม่มีรองแล้วทำยังไงน่ะ
ผ้านี่แหละไปเลย
ห่อผ้านี่แหละโอเค ลืมเอาผ้ารองนะเนี่ย ห่อเงินห่อทองก็ยักใหญ่ แรง
คนจะรวยอ่ะ
คนจะรวยห่อเงินห่อทอง
รวยไม่ไปไหน
เราหลบรัศมีเงาเรากลับ เดี๋ยวเขาต้องกลับตัก ขวางแน่ ไอ้ไอ้นี่ไปวางข้างใน
อันนี้วางข้างใน
วางข้างในหมอนน่ะวางข้างใน เอออันนั้นวางบนหมอน เออไม่ต้องหนูไม่ต้องเอาออกมาลูกเอาไปวางตรงนู้นเพราะเดี๋ยวหนูต้องกราบพี่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านก่อนไหม
เราเพิ่งไปพร้อมแล้วก็ใส่ลงไป ไม่เป็นไรฝึกไปก็ได้ ยื่นนิ้วมา
ก็อยากจะได้ภาพสวยๆค่ะ ตากล้องกำลังถ่ายเลยนะคะ เจ้า
สวมสวมเข้าไปก่อน
เจ้าบ่าวกำลังสวมสวมแหวนให้เจ้าสาวค่ะ
มองกล้องก่อน เอาแบบมองหน้ากันหน่อย
ตอนนี้ต้องฟังคำสั่งตากล้องค่ะ
นี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว
ก็เอามือแบบ มือลูบ แตะอ่า เจ้าสาวมองกล้องด้วยเจ้าสาวอย่ามองกล้อง
ตอนนี้ยังไม่ไปก่อนลูก
ให้มันเก่งๆหน่อยเอ้ย
น็อตจำไว้นี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว
เสียงดังเสร็จกูก็จะไหวแก
ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้
อย่าไปพูดขนาดนั้น
เฮ้ยมันจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเชื่อกู
ก้มมาลูกก้มมาก้มมา เกี่ยวแน่นๆลูกเกี่ยวแน่นๆ
ที่สอง คนค่อนข้าง
ต่อต่อ อ่ะตอนนี้กำลังแลกแหวนกันอยู่ค่ะ
เอามองกล้อง ยิ้ม อ่ะหันหน้าหันหน้าถ่ายรูปหน่อย โชว์แหวนหน่อย แม่เอาหมอนออกเลยก็ได้ครับ โอเคอ่ะเดี๋ยว แขกแขกถ่ายด้วยนะครับญาติญาติถ่ายด้วยเลยทีเดียว
น็อตถ้าหนูพับเพียบข้างนี้ได้ไหมลูก
อ่า พับเพียบอีกทางหนึ่งอ่า
เออ หันหน้าไปทางโน้น
แม่ถ่ายไหม แม่แม่ถ่ายไหมครับ
ถ่าย
อ่าจะได้เห็นหมดทุกคนนะฮะ
เด็ก
เข้าไหมเข้าไหม อ่ามามาเข้าได้เข้าได้
ไปยืนเป็นภาพประกอบท้ายเลยลูกไป
<laughs>
ท้ายนู่นท้ายนู่น
เราตัวเน้นเลย
ไปเลยลูกไปเลยไปเลยเข้าไปเลย
เบสเข้าไปด้วยเนี่ยแม่มานั่ง จะได้เห็นหมดเหมือนกันแม่อ่า
เชิญกระตอดเข้ามาเลยครับ
เข้าไปเลยลูกยืนได้ยืนได้ยืนได้เลย
<laughs>
อ่ายืนได้ยืนได้
เอาเก้าอี้ขยับเข้าขยับออกกันแล้วแต่ เออ
<laughs>
เอาค่อนไปตรงนู้นหน่อยลูกมันจะไม่กึ่งกัน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ค่อนไปทางนู้นหน่อย
ข้างหลังถอยมาขยับขยับทางนี้หน่อยข้างหลัง
เออเออนั่นแหละตรงนั้นโอเคน่ะขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกคนนึงอีกคนนึง
โอเค <laughs>
ขึ้นไปอีกคนนึง ไม่ให้ขึ้นไปอย่างเขานะอีกคนนึงเอ
<laughs>
อนั่นแหละ
อืม
อ่าพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ
โอเคครับอ่ะ
อ่ะยิ้มด้วยค่ะ
ยิ้มไปนะข้างหลังยิ้มด้วยอ่ะหนึ่งสองสาม ชูแหวนขึ้นมาหน่อยอ่าข้างหลังเฮฮาได้
เกี่ยวก้อยค่ะจับ
อ่า ข้างหลังชูแหวนไหมโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะบ่าวสาวมองหน้ากันหน่อยฮะ
อ่าแล้วข้างหลังอ่ะข้างหลังข้างหลัง
เจ้าบ่าวเอามือข้างขวาโอเค
ข้างหลัง mini heart
อ่าหัวใจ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 
อ่า
หัวใจไม่ดี
อ่าโอเคพร้อมยิ้มหนึ่งสองสามมองหน้ากันด้วยบ่าวสาว เอ โอเค
อือหือนี่
ยิ้มสวยมาก
ครับ
อือหือนี่เจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเพื่อนเจ้าสาว
อืม
อ่า
หนักนะ
ขันหมากค่ะขันหมาก
แบก แบกหลังหักเลยนะเนี่ยแม่
แต่น้องพลอยมีห้องนอนน้องพลอยอ่ะ
ล็อกล็อกให้เรียบร้อยเด้อ
ขึ้นข้างบนดิคะ อ๋อแบกไปเข้าบ้านเลย วิ่งเข้าบ้าน เออ เจ้าบ่าวส่งให้พ่อกับแม่
อ่า
เออ
โอ้
ไป
โอ้
แบก แบกใส่หลังด้าโอเค แบกหลังแอน แบกหลังแอนเลยเนี่ย ห้องมีกุญแจไหมลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเจ้าบ่าวไปเฝ้าให้
เข้าไปแล้วห้องล็อกเลย
เดี๋ยวพ่อเจ้าบ่าวไปเฝ้าเอง
แล้วนั้นเสร็จแล้วก็ล็อกเลย อ้าวตรง
หนึ่งสองแบก
อ้าว หลังหัก อ้าวแบกหลังหักเลยปะ
อ่าต่อไปเป็นอะไรต่อ พัฒนาการจังหวัดนครราชสีมาและภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะกำลังคล้องพวงมาลัยค่ะ แล้วก็ขอ ทีเดียวเลยค่ะทีเดียวเลยค่ะเดี๋ยวค่ะไอ้นั่นเราได้มงคลได้มงคล
มงคลนะครับ
อ๋อ
มงคล
เอางั้นก็
เดี๋ยวท่านลองลองกัน
ได้ได้ท่านเจิมเลย
ท่านเจิมเลย
เจิมหน้าผาก
เจิมหน้าผากให้ผัว
อ่าเดี๋ยวค่ะ
ได้มงคลแล้วก็เจิมหน้าผากให้ด้วย
เดียวเลย
อ่า
เดี๋ยวเรียนเชิญท่าน
อ่า
เชิญ
ก็เรียนเชิญท่านคล้อง ได้มงคลเลยค่ะ เรียนเชิญผูก ต่อไปก็เรียนเชิญพ่อแม่ของเจ้าสาวก่อน นะคะแล้วก็มาเจ้า